จิตใจนี้มีภัยอยู่สี่ชนิดด้วยกัน เรียกว่าอบายสี่ คือหนึ่งพวกสัตว์เดรัจฉาน พวกเปรต พวกอสุรกาย และพวกนรก พวกนี้ที่จะเป็นผู้ที่จะมาคุกคามจิตใจของพวกเรา เหมือนกับภัยของร่างกาย ก็มีเช่น ภัยที่เกิดจากน้ำท่วม ไฟไหม้ หรือพายุแผ่นดินไหว หรือโจรขโมย คือภัยที่คุกคามทรัพย์สินของร่างกาย ถ้าเราอยากจะให้บริษัทประกันคุ้มครองทรัพย์สินของเรา เราก็ต้องซื้อประกันภัยชนิดที่เราต้องการ ถ้าเราอยู่ที่มีน้ำท่วมบ่อยๆ เราก็ซื้อประกันภัยน้ำท่วม ถ้าเรากลัวไฟจะไหม้บ้าน เราก็ซื้อประกันไฟ ถ้าเรามีทรัพย์สินกลัวจะสูญหาย เช่นรถยนต์ เราก็ซื้อประกันรถยนต์ นี่คือภัยที่มาคุกคามทางร่างกาย คือทางทรัพย์สินของร่างกาย พอเราซื้อประกันแล้วเราก็ต้องจ่ายเบี้ยประกัน ถึงเวลาที่เขากำหนดให้จ่ายเราก็ต้องจ่าย เพราะถ้าไม่จ่ายตามที่กำหนด ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมา เขาก็จะไม่สามารถชดใช้ความเสียหายให้กับเราได้ ภัยของจิตใจก็มีอยู่สี่ชนิดนี่ที่จะมาคุกคามจิตใจ คือหนึ่งเดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และนรก เรียกว่าอบายสี่ เป็นภัยที่จะมาครอบครองจิตใจของพวกเรา ให้จิตใจของพวกเรากลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน กลายเป็นเปรต กลายเป็นอสุรกาย กลายเป็นนรกขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้ซื้อประกันภัยจากพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเราซื้อประกันภัยจากพระพุทธศาสนา และเราจ่ายเบี้ยประกันตามเวลาตามที่กำหนดไว้ เราก็จะได้รับการคุ้มครอง ภัยทั้งสี่นี้ สิ่งที่จะมาคุ้มครองใจของเรา จาก อบายทั้งสี่นี้ ก็คือศีลห้า และการละเว้น การเสพอบายมุขต่างๆ คือการ ละการกระทำบาปทั้งปวง